โอ้พี่แต่ของแถมกูเต็มร้านอยู่
แล้วแถมดิ
เออ ป้า
<laughs> ว้าว
Cajeta cuatro donde está? Esto yo. Esto es mío. รักกันน้องของไทย อยู่พอแก้ขัดได้อยู่ เอาไหม
อยู่วันบ่ <laughs>
ไอ้น้องอันมันจะเอา
ทุเรียนก็มีด้วยพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ครับสวัสดีพี่น้อง เดี๋ยววันนี้นะคะคุณพี่นะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะยัง
วันนี้อยู่กับแขกรับเชิญของเรายังไม่ไปไหนนะ
อีกแล้ว ยังไม่ไปไหน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ยังจะอยู่ด้วยกันอีก
ยังจะอยู่ด้วยกันอีกนะคะวันนี้เราไม่ได้ไปไหนนะคะวันนี้เราจะมาหาอะไรกินนะคะอยู่ที่เกาะมันมีที่ต้องมาหาของเผ็ดของไทยๆนะฮะ
ของไทย ค่ะ
ซึ่งเราจะมารีวิวให้ดูว่า
เป็นร้านจีนนะคะไม่ใช่ร้านไทย
เป็นร้านจีนไม่ใช่ร้านไทยนะคะ
แต่จะมีของไทยขาย
มีร้านเดียวนะคะมีร้านเดียวในโลกในเกาะนี้นะคะ
ค่ะ ใช่
อยากได้อะไรนะคะ ซื้อได้เลยนะคะ
ขวดน้อยของพี่ค่ะ
โอ้ย
สี ขวดต่อเนี้ย กิโล
โอ้ยมีบะเขือน้ำพี่น้อง
Feliz Navidad
มีคะน้าด้วยมีผักกวางตุ้ง
มีทุกอย่างค่ะใช่ค่ะร้านจีน
มีโคโคนัทด้วย
เอ้ยมีมากแพงมาก
เออนะ
มีถั่วลันเตาด้วยนะคะ
มีถั่วลันเตาด้วยนะเอิงเอย
Yes ถั่วลันเตาเอิงเอยเอ้ย
มีขน
โอ้ยเนาะเอสเอ
ม มีมะระด้วยนะท่านผู้ชมค่ะ
โยอามันเตส
คุณพี่จะมาซื้ออย่างเกาะ
เย็นมาเอาบักเขือเขาล้านซื้อของเขาล้านใหญ่
อ๋อบ่
แล้วก็มีลำไยด้วยนะคะ
นี่ค่ะลำไยลำยองนะคะมีมังคุดด้วยนะอย่าเมาอย่ามอยนะคะ
ลำไย มังคุด ค่ะนี่ โอเค Sí, este no pasa nada.
อยู่วันเหรอ
Sí, ya está. Un poquito más.
นางงามถามมาจากบาทนี่
อันนี
บร้รน้ำเขา
Cariño, ¿cuánto es? 12 13 ยูโร
13 ยูโร
13 ยูโร
วันไหม
เอาไหมวันทามกินไปเถอะอยากกิน นี่บอกพริกที่เขากินเนี่ยมาซื้ออยู่นี่มันบ่เผ็ด
อันนี้บอก นะคะ นี่มีผักอะไรคุณพี่อันนี้
อันนี้ไงผักงูเขียวที่ใน TikTok ที่ดังๆที่ไปทำกิน
อ๋อที่เขาไปกินนั้นบอ
เอ อ
อันนี้ที่ผักเขาไปกินกัน
ใช่สิเขาเป็นงูผักงูเขียวแม่ที่ไปขูดเลยเอาไปตำมะคุงเป็นเส้นๆนั่นนะ
ที่ แมนบอ
เออ
ปกติมันคือผักอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าผักอะไร
มันเหมือนผักโอ้ค่อยว่ามันเหมือนกับผักขมมันคือจังผักขมใหญ่
มัน เออ
มันเป็นผักขมใหญ่
ค่ะ
มันใบเป็นอย่างนี้เองอ่ะ
มันเขาไม่กินใบมันเขาไปรอเอาเปลือกมันออกแล้วค่อยกินก้านมันนี่
นี่บอก
หาผักงูเขียวนี่แหละ TikTok กำลังดังๆเลย
มีมันด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ
มันนกก็มีเห็นบ่นี่มันนก
มันอีหยังจะเป็นจังสีหน่วยจังซั่น
เอากับมันเทศบ้านเฮาแหม
มันคือเป็นหน่วย
สีเหลืองๆสีแดงๆ
I don't know อันนี้ไม่รู้คืออะไร
Voy a coger para tempura que solo hay dos paquetes.
นะคะ
อีเก๋
อุ้ย
ซี
มีบักบวบด้วย
El pollo también, mamá.
ฮะ
Solo hay dos paquetes. Pollo.
อีเก๋
Pollo.
โอเค
มีบักบวบด้วยนะคะมีเผือก
ป้าคอนโทรล no mucho comprar de salari
Kind of courgettes.
Yes ไทยคุเชต
แต่ก่อนเนี่ยปลูกหลายคือยังเราดุกถิ่น
บ่โอ้เอา
You want to look for the
ไปผัดใส่กบ
if they have the sackets for the papaya and those things.
อันนี้ก็ แกงใส่หน่อไม้
You said you want
ฮะ
อุ้ย
No no โอเค
เธอตีนเป็ด
Sin hueso.
มีตีนเป็ดด้วยเหรอ มีข้าวโพดด้วยนะคะ
อีดาป้าตาดาป้าโต เด้อ
Sí, solo hablé con Mendéndola a Isabel.
อันนี้มีคะน้านะคะ
มีค่ะ
อุ้ยตายไว้กีด
หัวไชเท้าก็มีนะคะ
หัวไชเท้าไปทำอะไรกินดีหนอ
ต้มใส่
เอาไปให้ก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อันนี้มันยัง
Exacto.
อุ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ลูกอะไรเนี่ย เอสเก บักท่านบ่
บัก
กุ้ง
บ่แม่นบัก
Dádile.
อีหยังก็อาชิ
Dádile.
มะยมดองมะยม
ยกเถอะ
ลองชิมมือ หน่วยอีหยัง
บักท่านบ้านเฮานี่ล่ะ
เอาบักท่าน
โอ้
Coge uno que la aire con el va. Cógela.
บักท่านบ้านเฮา
จะเบิ่งให้ขอชิมมึง
คล้ายๆบักท่านอะ คำเจ้าบ่ขี้เดียดแขวใคร คล้ายๆบักท่านบ่ บักอีหยัง
บ่รู้ I don't know I have no idea <laughs> อิหยัง มันคือสิแม่นบักท่านก็ บ่แม่น
Tú lo sé, ese tú lo sé.
ฮะ
Tú lo sé.
A mango poquito
Tú lo sé.
no lo sé es que
บักท่านก็บ่แม่นมันกรอบกว่าบักมันเนื้อมันหลายกว่าบักท่าน <laughs>
คุณเบิร์ด
เราไม่รู้ว่ามันหน่วยอะไรอ่ะ
Oh, lo pita solo uno.
มันเป็นขมๆนะ
Mañana.
มันหวานๆขมๆพยายามเราไปขนว่าของมากเขาไป
ไปร้าน
พาเขาไปดูข้างในหน่อยมันมีอะไร
ไปสิไป
เรามาขนเอียงของเรานั่น เรามาขนเข่าสิ มีบักอึด้วยนะคะ
นี่ค่ะ แม่นหมดเลยของ
นี่ไง
มาพี่
มีของอันนั้นด้วยท่านผู้ชม
นี่ มีมัด
มีปลาสงปลาซิวมี
ใช่แม่มัดนี่มามองมามีมัด
มาม่ามามือ
กินกอกตีนไก่
นะคะ
เนี่ยฮะ
ตีนไก่ก็มีนะคะมีทุกอย่าง
ทุเรียนก็มีนะ
ทุเรียนก็มีไอ้มะม่ามะเม่อมีเหมือด ปลาหวานปลาเค็ม
มีมัด คุณนะคะไปทักคุณ
นะคะ ลูกชิ้น อันนี้อยู่คานารีไอแลนด์นะคะ
ค่ะมีร้านเดียวเนี่ยค่ะขายแพงหยุดฝ่า
อันนี้มีผัดไทยด้วยนะคะ
มีค่ะ
คุณขา
ลูกชิ้นนะจะใช้ลูกชิ้นยังนี่ นางงาม ได้ยังบ้าง
นางงาม what you want to have แต่ว่าหน่วยที่เฮาซิมเนี่ยก็จะมันหน่วยหยังเนาะ
ชานมไข่มุกค่ะ
ชานมไข่มุกก็มีนะคะ
มีไข่มุกด้วยนะคะต้มน้ำร้อนใส่อย่างเดียว
เนาะ นี่นะคะมีอะไรแปลกๆกุ้งแห้งฉันคุณหนูไปตักค่ะคุณพี่ขาหนูไปตักเอาที่ทะเลเลยค่ะ
กุ้งหงกุ้งแห้งแพงคืออย่างไร
โอ้ยข่อยบ่ฮู้ว่าเจ้ามาข่อยสิเอามาให้ข่อยสิ
โอ้ย
แบกมาให้
ก็นั่นแหละเนี่ย
นี่นะคะน้ำปูน้ำปลานะคะ
ค่ะ มีหมดนะคะ
ท่านผู้ชม
Tofu para pantalla hay más.
ไอ
¿Y soja?
มีวาซา
โซไปละไปละไปละไป
บิ
Soja el otro día fue comprar.
มีกระทงกะทินะฮะ
Ah, ella habla que semilla nueva ahora es diferente.
นี่ค่ะผู้ชม
โอเค
อยากได้อิหยังก็มาเอาเด้อกระทงกะทิอร่อยดี
Por eso vieja primero.
สี่อุ้ยมาละละพี่ดาว
โคโคนัท แต่ไม่มีแบรนด์ไทยนะ
มีให้อยู่
น้ำพริกกับเอ้ยยังก็ผงชูรสผงนัวก็มีนะคะ
ผงค่ะอายิโนโมโตะอันนี้ของจีนค่ะ
นะคะ มีหอมซอยหอมทอด นี่มีเครื่องปรุงสำเร็จรูปนะคะ
เดี๋ยวเกล็ดเซ่ ไปเสบฟะ เบี้ยนพลผัดไทย
ซองละบาท 50อันนี้บ่ นี่เอาไป
ค่ะไอ้บะขาม เปียกไปคั่น
Pero no frito, este es natural.
อ๋อไปกันอ๋อ
มันสิแซ่บกว่ากระป๋อง
อ๋อเขามีซอสผัดไทยอย่างนี้ด้วยเหรอ
เอาป้าไอ้บฟบ่
อ๋ออันนี้บะขาม
¿Qué?
อีหนูลูก
Tamarindo.
แกจะเอาไปแกจ
ไอ้ยุ่งอยู่ไหม
ะเอาไปปลูกเอาไปคั้นผัดไทยนะคะ
ยายวันหน่อยไปดูไอ้เต้าหู้สำหรับใส่ผัดไทยน่ะไอ้เต้าหู้ปลาที่ซอยใส่ผัดไทยมันยังมีอยู่ไหมลูกตอนนี้ยายอยู่ร้านจีน
เครื่องต้มยำนะคะ อุ้ยมีหน่อไม้ด้วยอ่ะ ผู้ชม
อยากได้อะไรไหมอยู่ร้านจีนตอนเนี้ย
มีหน่อไม้ด้วยเบม
ดูเอาอะไร ไอ้อันเกียร์ทุเรียนป้าคนเอสบอกค่ะบ่
มีซอสนู่นนี่นั่น ซอสฝาเขียวฝาขาวฝาแดงก็มีนะคะ
สี เวลาผัดไทยไปฮอตเอส ไปฮอตเอส
Que de vos.
ไออะไรทุเรียนต้นเด็กทุเรียนปลามันเป็นกล่องนะ
อันนี้คงจะเป็นกิมจิ
Y
ต้นเด็ก
natural.
อันนี้ก็คือเห็ดนะคะ เห็ดหอมเห็ดหอมพี่น้อง
จะเอาเป็นลูกไหมหรือจะเอาเป็นกล่องทุเรียนน่ะ
เออเนาะ ไม่ใช่ยาง อันนี้เครื่องอีหยังนี่
สิ
เลดเคอรี่
No entiendes, man.
อร่อยดี
บ็อกซ์บ็อกซ์ก็ยังซ่า อาที่
อันนี้ ต้มข่าต้มหยังมีหมดเด้อพี่น้องเด้อ น้ำพริกพริก ต้มยำ เนาะ
Pero no, no fresco, sino.
นี่ค่ะ ว้าว มี นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเนาะ กิมจงกิมจิก็มีเด้อ พิมพ์ปะ อ๋อนางงามมาเจออะไรอ่ะ
อร่อยดี
มาเจออร่อยดี
Logan.
อ๋อลองแกน นะคะ
Jackfruit.
มาบิมมา
แป้งโกซิงโก
เปิด
ซิงโก
เอื้อยแกเก็บไป
ไอ้ถั่วงอกเหลือกี่ห่อลูก
ซื้อเข้าร้านซื้อของเข้าร้านนะคะ มาหม่องมาหมาดนี่มืดพี่น้องจะบังใจ
ไอ้
อันนี้มีพริกเผ็ด อะไรก็ เผ็ดไม่เผ็ด
ทำไมว่าไอ้ทุเรียนนั่นเดสต้า นี่ไงยายแป้ง โก
They have durian?
นี่ไงทุเรียนนี่ไง
นี่ไงทุเรียน
ทุเรียนก็มีค่ะ
มีเป็นมันเป็นอร่อยอยู่พอแก้ขัดได้อยู่ เอา
อยู่วันบอก
ไหม
<laughs>
ไอ้น้องอันมันจะเอา
ทุเรียนก็มีด้วยพี่น้องเด้อแต่มันแช่แข็งนะคะ
ค่ะมีค่ะ แช่แข็งอร่อยอยู่ อร่อยอยู่พอได้อยู่พอแก้ขัดได้อยู่
แก้ขัดได้แก้คันได้อยู่นะ
ค่ะได้แก้ขัดค่ะ
แค่คันได้แค่คันได้
Sí, hay más. Ese también fue muy rico.
เดี๋ยว quiero ese.
Hay más. Aquí.
Sí, solo uno cariño.
ระหว่างไม่อย่าง
มีผักทุเรียนแล้วว่ามีหลายอยู่เขาว่า
อ๋อโอเค
Gracias ese uno.
No. Ese. Ese fue muy bueno.
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ทุเรียนไอ้มันเป็นข้างใน
Muy rico.
เป็น
No, no durian. Aquí durian.
ไอ
ทุเรียนทอดกรอบเหรอ
Ese de.
เนาะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นไส้ทุเรียนจ้าลูก
Ese durian.
หรือถามข้าวแป๊บนึงนะระวังของ
จ้าค่ะค่ะโอเคทุเรียนกล่องหนึ่งนะแพ็คหนึ่งนะ
อ๋อโอเค
จ้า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 
โอเคไป ไป
ไอ
เอาอย่างอีก
Ah, sí.
ป้า Y la, ¿cómo se llama?
มีปลา
Ah,
มีอะไร
soja fresco.
Ya está, ya.
Sí, tres no más.
Sí.
อันนี้มี
Porque muy mala, muy buena la
ร้อยประมาณ 1 เหรียญ50 ต่อซองนะครับ1เหรียญ50ต่อซองก็ไม่แพงมากถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่าง
soja, no como antes.
ใหญ่
Ah, ok.
ทุกคนมีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกสรร
Bueno, venga.
เลย
Vamos, jefa.
อุ้ย bigger than in
Feliz Navidad. Chao.
ใหญ่กว่าที่เกียว
Bye bye.
Igualmente.
ได้ของตั้งเยอะแล้วนะ
ไอ้น้องป้าไหน
Bye bye.
เนี่ยดูสิมีมังคุดละมุดลำไย
โอ้
เอาลำไยหายไปแล้ว
ลำไยมีคนเอา ไปแล้ว
Oye, ¿qué no?
Solo ahora.
<laughs> ตายแล้ว
Mira.
มีผักกาดด้วยนะฮะ
Oh.
Voy a amiga, amigo,
นะครับอุ้ย อุ้ยมีผักอหย่างเกาะ
youtuber famoso Thailand Negati.
Oh.
อุ้ยมีเอื้อยนี่เขาเอิ้นผักอหย่างก่อนนี่แม่
กุ้ยช่าย
ผักกุ้ยช่ายนะคะเอาไปใส่กับผัดไทยเนาะ
เออใส่ผัดไทย
Ven aquí a comprar.
สุดยอดแห้ง น้องจ๋า
อุ้ย
อันนี้เป็นผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ สุดยอดป้าดอยู่เกาะกับมีบ่อึดบ่อยากได้บ่ใต้ได้บาดได้นี่สัว นะ
ว่าพี่จะของแถมกูเต็มร้านอยู่
เราแถมดิ <laughs> ใจดีมากเลยดูสิ
เออ กาเซีย
ซื้อที่เป็นลังเลยนะคะ
ไรก็นี่ถูกน้อยที่สุดแล้วซื้อของเข้าร้านซื้อที่เป็นพันสองพัน
อันนี้น้อยแล้วใช่ไหม ป๊าดสวยอ่ะยกไง
Uy,
โอเค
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 แบกตู้นะ
Allá, allá te la da ahora.
ไปเฮ็ดค่ะ
ได้ของเยอะเลยนะคะคุณพี่ขา
ค่ะ
นะฉันไม่ตายแล้วฉันรู้ว่ามันมีร้านอาหารที่เรากินกันได้แล้วนะคะ หมดไปกี่พันคะหมดไป100 กว่า นะคะยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่มากที่พามาเปิดหูเปิดตานะคะ
ค่ะด้วยความยิน เราไปตบท้ายด้วยส้มตำปลาร้าเราเหอะเอาเผ็ดๆอีกค่ะ
เอาเป็นส้มตำอีกแล้วนะ โอเคเราไปกันเลยค่ะคุณพี่ขาบ๊ายบายนะคะจุ๊บจุ๊บ
ไปเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ